สวัสดีครับวันนี้ผมมีของดีมาให้ดูนะครับ คืออะไรฮะ ต้นอินทผลัมครับ ผมซื้อต้นอินทผลัมมา ทั้งหมด 8 ต้นนะ ก็จะมี Barhee นี่นะครับ Barhee นี่ Barhee นี่ก็ Barhee นะครับ นี่ก็ Barhee ตัวนี้เป็น Kanami ตัวผู้ Konize ครับ ไป นี่นะครับ ที่ผม ตอนนี้ก็จางๆไปหมดแล้ว แหมตัวนี้แถมอีกหน่อยเป็นกล้วยแดงอีก2ต้นนะครับ กล้วยน้ำว้าแดง2ต้น ต้นอินทผลัมที่เลี้ยงเอาไว้นะครับ ผมซื้อมาจากไหนนะ ก็เนี่ยครับกระเป๋ามานะ ผมก็ซื้อมาจาก By Invoice หมายเลข1934นะครับ bar number ปุ๊บ customer พี่นครนะครับ มาจาก Barhee Lab DPD เทศอังกฤษนะครับ ก็ ครับทั้งหมดที่ผมซื้อมาก็มาจาก Lab DPD นะครับผมซื้อมาจาก สวนภูผาลำที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ ก็ผมเองก็จะมาเลี้ยงไว้ก่อนสัก1ปี โดยปกติผมเคยถามบางเจ้าเขาจะขอให้เราซื้อเนี่ยแล้วเขาจะดูแลให้เราเนี่ยนะ เดือนละ100 บาทนะครับ ก็ตกเฉลี่ยต้นประมาณ 3,400 บาทนะ แต่ผมเองซื้อมาเนี่ยต้นอ่อนเลยต้นเล็กๆเลยอ่ะแล้วก็ผมก็มาชำเอาไว้อย่างเงี้ยฮะ แล้วผม ก็จะเพาะไว้ให้มันแข็งแรงสักปีหนึ่ง แล้วผมก็จะลงดินนะฮะ แหมวันนี้หมาเป็นอะไรกันนะวิ่งกันคลื่นเลย แหมกลัวแดง โกไนซี่ ครับก็สวนผมที่ผมทำเอาไว้ผมก็กะว่าจะปลูกอินทผลัมเนี่ยนะได้ประมาณนัก42ต้นก็จะเป็นตัวผู้2ต้นนะตัวเมีย40ต้น นะครับที่ผมคาดหวังเอาไว้ตอนนี้ผมก็เริ่มปลูกในบ้านไปต้นหนึ่งแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะครับในบ้านผมปลูกไว้ ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมเองพาก็มาดูต้นอินทผลัมตัวเมีย อะไรครับ ครับ ตัวนี้เป็นตัวเนื้อเยื่อ Barhee นะครับ ที่ผมซื้อมาเนี่ยต้นใหญ่เลยผมซื้อมาต้นนี้นะ 5,000 กว่าบาทนะครับ น่าจะต้นอายุสักปีนึงนะครับ ผมมาลงแล้วผมเตรียมดินไว้ก่อนแล้วนะครับผมภรรยาผมนี่ขุดดินกว้างเมตรคูณเมตรลึกเมตรแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็พวกฟางสารที่วัตถุแล้วก็ใส่ ยากันปลวกอะไรต่างๆลงไปด้วยนะแล้วก็โดโลไมต์อะไรพวกนี้ ฟอสเฟต ก็คือตามสูตรเลยนะครับแล้วก็ปลูกเนี่ยนะครับแต่เป็นต้นแรกในบ้านที่ผม เริ่มปลูกต้นอินทผลัม Barhee เนื้อเยื่อนะฮะ เดี๋ยวตัวผู้ผมก็หาเอาแถวๆนี้แหละผมพอมีอยู่นะ นี่ก็คือ จุดเริ่มต้นเล็กๆของคนอยากมีสวนอินทผลัม แต่ว่าไม่มีงบนะฮะก็ใช้งบเล็กๆน้อยๆที่พอจะเจียดได้ เอามาซื้อเอามา ตุนเอาไว้ สะสมไว้ค่อยๆสะสมเหมือนพระเครื่อง นะครับ ว่ายังไงลูก ไปไหนครับ